สวัสดีค่ะพบกับช่างพร อุ้ยพาข้าววันนี้มาทาน ทอดมันจ้าทอดมันปลากายจ้าทุกคนวันนี้ได้ทอดมันปลากายจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็มีผักสลัดนะคะ ยกส่วนนะคะทุกคนแล้วก็มีแตงกวาจ้าทุกคนแตงกวาแล้วก็มีมะเขือกรอบจ้ามีมะระนะคะมะระมะระแล้วก็มีแอปเปิลหนึ่งลูกนะคะ ทุกคนจ้ามาจ้ามีแตงกวากรอบๆมีอ่า ถั่วฝักยาวนะคะ ทุกคนมีน้ำจิ้มแซ่บๆจ้ะทุกคนนี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มมา ทอดมันปลากายนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ มาแซ่บๆกันเลยจ้าก่อนจะไปทานก็ฝากพ่อแม่พี่น้องอยู่ยุโรปเอเชียอีสานบ้านเรานะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้กับช่องธนพรอุ้ยพาข้าวนำด้วยจ้าเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปกดกระดิ่งติ๊งๆนะคะ ทุกคน มาจ้าแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง มาจ้า แซ่บๆนำกันจ้าทุกคนได้อะไรทานคะทุกคนอาจจะมีเสียงรถผ่านได้ยินเสียงรถวิ่งนะคะ ทุกคนจ้านั่งกินอยู่หน้าบ้านนะคะ มาจ้าแซ่บๆนำกันจ้ามื้อนี้ก็นี่จ้ะใช้ช้อนนะคะ ทุกคนมีแตงกวาที่หั่นหั่นแล้วก็มีแล้วไม่หั่นก็มีนะคะ ทุกคนมาแซ่บๆกันเลยจ้ะพี่น้อง อืม รสจ้ะทุกคน รสมาก แซ่บๆกันเลยจ้า อืม รสแต่ทุกคน ก็จะมือ ทุกคนจ้ะ ผักสลัด น้อง ทอดมันปลากาย ทอดมันปลากายจะแซ่บแซ่บจะจานนี้จ้ะพี่น้อง แซ่บมาก ห่อจ้ะ ก็ ถั่วฝักใส่แตงกวา จ้ะห่อจ้ะ อืม เลิศมากทุกคน มีมะระ กรอบอร่อย อืม อืม ทุกคนมีเสียงข้างบนนะคะ ทุกคน <laughs> อืม มากมาก มาละ ถั่วสดๆกรอบๆรสมาก เจ้าเก่าเจ้าเดิม อร่อย อืม แตงกวาอ่อนหน่อย แตงกวาอ่อนอ่อนไปหน่อย อืม กรอบ รสมาก ทำยังไง พี่น้อง อืม มะเขือกรอบ อืม อ่อนๆ อืม อืม รส อร่อยเลย พี่น้อง จ้ะได้ยังกินเนาะจ้ะ อืม อร่อยอร่อย ไม่อมน้ำมัน อร่อยมาก พี่น้อง เลิศ ซื้อมานะคะทุกคน ซื้อมาจ้ะ บางเจ้าอมน้ำมันอันนี้อร่อย ไม่อมน้ำมัน เลิศ แซ่บนัว น้ำจิ้ม รสเด็ด หวานนิดเปรี้ยวหน่อย เลิศ ฟินมากทอดมันปลากาย ซื้อมาทุกคน ไปเที่ยวงานวัด ก็เลยซื้อมา แล้วก็มาอุ่นไมโครเวฟ เลิศทุกคน ค้างคืนเนี่ยอร่อย สุดยอดพี่น้อง บอกเลย รสมากฟินมาก ทอดมัน หนึ่งจานพูนๆพี่น้อง อืม ประมาณสี่สิบลูก สี่สิบชิ้น สี่สิบชิ้นประมาณสี่สิบชิ้นได้ทุกคน แซ่บมาก แน่น แล้วก็อร่อย แป้งน้อย รสมากทุกคน บอกเลย เคยกินมาหลายที่นะคะ ทอดมันปลากราย แต่เจ้านี้อร่อยสุด งานวัด ซื้อมาจากงานวัด อือ อร่อยเลยทุกคน ผม แซ่บๆจะไปนั่ง แซ่บนัว วันนี้ก็อิ่มแล้วจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะเดี๋ยวทานต่อนะคะทุกคน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะ